สำหรับท่านใดที่อยากจะมอบเป็นสีนะคะก็เชิญที่
พระธาตุช่อแฮนะครับพระธาตุประจำคนที่เกิดปีเสือนะครับ หรือว่าปีขานนะครับ
สังฆทานนะคะตรงนั้นนะคะ
ถ้าเดินคันไดขึ้นไปนะครับ
ที่
ก็องค์พระธาตุอยู่ข้างบนหรือบางท่านนะครับบ่สะดวกจะมีลิฟต์อยู่ด้านซ้ายมือ
ตรงสังฆทานนะคะที่หลังรูปภาพเลยนะคะ ตรงนั้นรอให้บริการได้เลยนะคะ
นะครับนี่เราเดินขึ้นบันไดดีกว่านะครับ
ค่ะสำหรับท่าน
ฝากกดติดตามเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ